ส่วนทหารจิตอาสาพระราชทานจากกองพลทหารราบที่ 7 ก็ร่วมกับผู้นำชุมชนและก็ประชาชนจิตอาสา มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดสันเหมือง ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ให้มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นน่าอยู่ นอกจากจะเป็นการช่วยทำนุบำรุงศาสนสถาน ทางพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพุทธศาสนิกชนที่จะเดินทางมาทำบุญได้เป็นอย่างดี ให้มั่นใจว่าเดินทางมาที่นี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลหรือวันคล้ายวันบรมราชาภิเษก 4 พฤษภาคม 2565 เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงจัดตั้งโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ที่ทรงมุ่งมั่นให้เกิดความรักความสามัคคีในประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาชุมชนที่อยู่อาศัยให้สะอาดและปลอดภัยค่ะ